สวัสดีค่ะพี่พลอยนะคะ หลังจากที่แก้จมูกไป1เดือนนะคะ คือเพื่อนก็ทักว่าแบบไปทำอะไรมาทำไมดูแบบหน้าเกาขึ้นดูแบวขึ้นนะคะ ดูจมูกแบบ มีหยดน้ำหน่อยๆดูไม่ค่อยพุ่งเหมือนแต่ก่อน ไม่แดงเหมือนแต่ก่อนแล้ว เพื่อนก็บอกว่ารู้สึกว่าหน้าคือละมุนขึ้นมาก แล้วก็คือเราแอบแบบดีใจเล็กๆก็แบบเฮ้ย จมูกสวยแล้วอะ <laughs> สำหรับใครที่มีปัญหาเหมือนพลอยนะคะ หรือว่าอยากจะเป๊ะปังอลังเวอร์ที่นี่ที่เดียวค่ะ Masterpiece Clinic รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน